วิชา ธรรมชาติรอบตัว
การบ้านในหนังสือธรรมชาติรอบตัวนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่หนึ่งค่ะ ค่ะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่หนึ่ง เด็กๆมองเห็นภาพอะไรคะลูก ค่ะ ต้นไม้นะคะ ค่ะ หน้านี้มีชื่อว่าฉันคือต้นไม้นะคะ ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะลูก ต้องการน้ำ ต้องการอากาศ ต้องการอาหารนะคะค่ะ ต้นไม้ถ้าขาดน้ำ ต้นไม้ก็จะตาย ต้นไม้ถ้าขาดอากาศ ไม่มีอากาศก็จะตายเหมือนกันนะคะ รวมทั้งต้นไม้ต้องการปุ๋ยเพื่อเจริญเติบโตนะคะ ค่ะ ต้นไม้มีลักษณะที่แตกต่างกัน บางชนิดมีลำต้นใหญ่ บางชนิดมีลำต้นเล็กนะคะ บางชนิดมีใบเยอะ บางชนิดมีใบน้อย แต่ละชนิดจะแตกต่างกันนะคะ ค่ะ ต้นไม้มีใบสีอะไรคะลูก ใบสีเขียวนะคะ ค่ะ ส่วนประกอบของต้นไม้อันนี้ก็คือลำต้นนะคะ อันนี้คือใบนะคะลูก หน้านี้นะคะ ค่ะ หน้านี้เขาบอกว่าให้เด็กๆสำรวจต้นไม้ในบริเวณโรงเรียน และระบายสีภาพต้นไม้ให้สวยงามนะคะ ค่ะ ในโรงเรียนของเรานะคะ ลูกมีต้นไม้หลากหลายชนิดนะคะ ค่ะ สำหรับต้นไม้ต้นนี้ให้เด็กๆระบายใบด้วยใบสีเขียวนะคะ ให้ระบายใบด้วยสีเขียว ส่วนลำต้นให้ระบายด้วยสีน้ำตาลนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูการบ้านหน้าที่สองกันค่ะ ค่ะ หน้าที่สองนะคะ เด็กๆเปิดมาจะพบเป็นรูปดอกไม้ใบไม้แล้วก็มีรากนะคะ หน้านี้มีชื่อว่าส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ ค่ะ คำสั่งเขาบอกว่าลากเส้นโยงภาพให้สัมพันธ์กันนะคะ ค่ะ ส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรบ้าง คุณครูเคยสอนไปแล้วนะคะ ส่วนประกอบของต้นไม้ก็จะมีหนึ่งลำต้นนะคะ สองใบ สามดอก สี่ราก ห้าผลนะคะ ค่ะ หน้านี้เขาก็ให้เด็กๆลากเส้นโยงภาพให้สัมพันธ์กัน ดอกก็โยงไปหาดอกที่เหมือนกันนะคะ ใบเด็กๆก็ต้องโยงไปหาภาพใบนะคะ ส่วนรากเด็กๆก็โยงไปหาภาพรากนะคะ ค่ะ หน้านี้อ่าดอกกุหลาบ อันนี้มีชื่อว่าดอกกุหลาบนะคะลูก เด็กๆก็ลากเส้นโยงจากดอกกุหลาบไปหา อันนี้ดอกอะไรคะ เขาเรียกว่าดอกทานตะวันนะคะ ดอกทานตะวันจะมีสีเหลืองนะคะลูก เด็กๆก็ลากเส้นมาอย่างนี้เลยนะคะ ค่ะ ภาพที่สองคือภาพอะไรคะ ใบนะคะ เด็กๆก็โยงเส้นจากใบไปหาใบนะคะ ค่ะ ลากเส้นมานะคะ อันนี้คือใบกล้วยนะคะลูก ค่ะ ภาพต่อไปคืออะไรคะที่ครูศรีชี้อยู่ รากนะคะ ค่ะ ภาพไหนคือรากเอ่ย ค่ะ บนสุดเลยนะคะ เด็กๆลากไปนี่คือรากนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆเสร็จหน้านี้แล้ว เราเปิดไปหน้าที่สามเลยค่ะ ค่ะ หน้าที่สามนะคะ ในหัวข้อต้นไม้มีคุณค่านะคะลูก ค่ะ คำสั่งนะคะ เขาบอกว่าระบายสีภาพให้สวยงาม ค่ะ เด็กๆดูรูปภาพ ต้นนี้คือต้นอะไรคะลูก สังเกตดูผลของต้นนี้นะคะ ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าผลนะคะ อันนี้คือลำต้น อันนี้คือใบนะคะ ส่วนราก รากจะอยู่ในดินนะคะลูก อันนี้เขาเรียกว่าต้นมะม่วงนะคะ ค่ะ เด็กๆก็ระบายสีรูปภาพใบด้วยสีเขียวนะคะ แล้วก็ระบายต้น ลำต้นด้วยสีน้ำตาลนะคะ ส่วนผลก็ระบายสีเขียวหรือสีเหลืองก็ได้นะคะลูก ค่ะ ต่อไปส่วนที่สองนะคะ เขาบอกว่าลากเส้นโยงภาพส่วนประกอบของต้นไม้กับภาพประโยชน์ให้สัมพันธ์กันค่ะ จากที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ลำต้นเอาไปทำสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ค่ะ ต่อไปผล ผลเอาไปทำอะไรคะลูก เป็นอาหารนะคะ ค่ะ ส่วนที่คุณครูศรีชี้อยู่นี่ก็คือลำต้นนะคะ ลำต้นเอาไปทำอะไรได้บ้าง เอาไปรับประทานได้ไหมคะ เป็นอาหารได้ไหมคะลูก ไม่ได้นะคะ ส่วนผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรคะเนี่ย ค่ะ ประกอบเก้าอี้นะคะ ค่ะ เราก็ทำมาจากต้นไม้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เด็กๆก็โยง โยงเส้นนะคะ มาหาภาพคนทำเก้าอี้นะคะ เก้าอี้จากต้นไม้ ส่วนผลไม้ ส่วนผลก็เอาไปทำอาหารไปรับประทานได้นะคะ ค่ะ เด็กๆก็ลากเส้นผลมะม่วง มาหาภาพเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ส่วนลำต้นก็ลากเส้นมาหาคนทำเก้าอี้นี้นะคะลูก ค่ะ ต่อไปเด็กๆเปิดไปหน้าที่สี่ค่ะ ค่ะ หน้าที่สี่นะคะลูกเด็กๆสังเกตดู เด็กคนนี้กำลังทำอะไรคะ รดน้ำต้นไม้นะคะ เด็กผู้ชายก็พรวนดินต้นไม้นะคะ ค่ะ หน้านี้มีชื่อว่าดูแลให้เติบโตนะคะ คำสั่งเขาบอกว่าระบายสีภาพการดูแลรักษาต้นไม้นะคะ ค่ะ เมื่อเราต้องการให้ต้นไม้เจริญเติบโต เราก็ต้องรดน้ำพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ เราไปถอนขึ้นมาได้ไหมคะลูก ไปทำลายได้ไหมคะ ค่ะไม่ได้นะคะ ค่ะหน้านี้ก็ให้เด็กระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ ค่ะสำหรับการบ้านในเล่มนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะลูก เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอเล่มถัดไปกันค่ะ